สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครครับเนี่ย ใครครับ
ไม่ได้เจอนานมาก
อ๋อไม่เจอนะ
อันนี้เซอร์ไพรส์สองคนนะครับผมมีน้อง
เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับผม
เซอร์ไพรส์ไม่ได้เจอพี่นานมาก ใช่ครับผมนี่เอ้าข้างหลังคือใครฮะ
ครับ เอ้าทายเหรอ
อ๋อ มาคนเดียวไม่ได้ต้องมาเป็นคู่
ชายเย็นของกินบ้างนี่ของของผมใช่เหรอ
มาแกะให้เนี่ย
อ๋อ แกะให้ กินทุกวัน แบบไม่ต้องชงเอง เดี๋ยวเราจะพายเรือเองไม่ต้องทำอะไรละ
ไม่ต้องมีกับตรงกับตันไม่ต้องมีแล้ว
แกะให้ใครอยู่อะ
ถ่ายอยู่พี่ถ่ายอยู่ พี่เก็บ vlog วันนี้พี่เก็บ vlog เอาแหละนิดๆหน่อยๆมาเป็นสีสันในในช่องพี่แล้วกันเนาะ
ครับ
ครับ ตื้อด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 ื้อ
ไงพี่มาร์คเต้นแล้วไงพี่มาร์คเต้นแล้วว่าเพลงเนี้ย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
รอดูนะครับ
เดี๋ยวรอดูนะครับได้ครับ
พี่มาร์คเต้นแซ่บกว่าผมอีก
ได้ครับ
เต้นแซ่บเผ็ดแหละเอาเหรอเต้นแซ่บ
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。ねえうちにおいで温めてあげるよ今ま
How much I liked you, but I watch your eyes as she
walks by. What a sight for sore eyes, brighter than.
แค่นี้ก็มีความสุขดีนี่นา Oh no ต้องชอบแค่ไหน ที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ ไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ อยากอยู่ใกล้ นานๆ
ให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหม
ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ ขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปก็รัก ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่ามากไปไหมจะมีเธอไว้จริงๆ I just wanna call you honey I just wanna kiss you baby.
อย่าให้เปลืองเพลงรักฉันนะเธอ เพลงที่ไม่เคยให้ใครฉันให้แค่เธอ และไม่ใช่ว่าฉันนั้นละเมอแบบตั้งอกตั้งใจมอบมันให้เธอ มันเป็นเพลงที่ฉันเก็บไว้มาหลายปีไม่มีโอกาสจะมอบให้ใครเลยสักทีแต่มาวันนี้เจอเธอแล้วคนดี เพลงที่เก็บมานานมอบให้เธอนะ baby yeah yeah
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่น่ารักสักวันจะได้ไหม ก็เพิ่งเข้าใจกับคำว่าละลาย ใจบางเหมือนจะตายก็เพราะคุณ หยุดมองไม่ได้เธอไม่ไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมวันนี้คุณดีจังเลย
ไม่ไม่เป็นคนขี้สงสัย
ไม่ไม่แล้วทำไมคุณอ่ะ คุยกันสองคนทำไมคุณอ่ะ
ขี้แมลงวันตรงจมูกอะดูมีเสน่ห์
เหมือนเจมเลยดิเหมือนเจมเลยดิ
อ่ะให้คุยกัน พอได้
เออมี
เออก็เหมือนเจม
พอให้ให้จีบกันให้จีบกัน
อยู่ด้วยกันนี่ดู
ขอขอแบบขอแบบอันนี้ท่าเป็นนี้เลย
อ๋อ
ที่ กำลังล็อก
หาเรื่องอีกแล้วนะ
โอเคล้อเล่นครับล้อเล่น
ชอบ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 
ชอบชอบชอบเหมือนกันนะครับผมหมายถึงชอบ เอ็ม วี เหรอ
พอพอพอเหอะ
ไม่คือผม
อืม
คือผมอะไม่มี energy ก็คือก็คือก็คือแย่ไปเลย แต่ถ้าแบบพี่เจไม่มี energy อย่างเงี้ยยังมีพี่เนทให้ซบ
เอ้า
อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้อันนี้ชิปมั่วอันนี้
ไม่ไม่ไม่